สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมาพ้อกันกับปูไหนไงคือเก่าเนาะค่ะ ในเพจปูเปรี้ยวพากินนะคะ มื้อนี้สิพามากินเห็ดปวกช็อตนะคะ พี่น้อง เห็ดปวกช็อต นี่ มีอยู่สองช็อตเนาะค่ะ อันซี่ๆ ขึ้นบ่แม่นหยังเด้ ขาเห็ดปวกเนาะค่ะ พี่น้อง เห็ดปวกช็อตเนาะ นี่ กะสิมีน้ำจิ้มนำเนาะค่ะ น้ำจิ้มที่อยู่ในตรงนี้เนาะ มันก็สิเป็นช็อต ช็อตหนึ่ง นี่ช็อตหนึ่งเนาะ ช็อตละสามดอกเนาะค่ะ นะ ลองกินเบิ่ง มันจะแซ่บคือจั่งอึ่งช็อตบ่เนาะ พี้ดอกเขาเห็นบ่ ดอกเห็ดปวกเด้พี่น้อง เข้าทางของเขาอยู่เด้อ ขานี่หวานเจี๊ยบ หวานจ่อยๆ พี่น้องเอ้ย นี่ดอกจูมเขา นี่ดอกหนึ่งเนาะ ใช่ น้ำซุปเนาะ น้ำซุปร้านน้ำพริก แซ่บ มาช็อตที่สอง ใส่น้ำจิ้มจักหน่อย น้ำจิ้มพริกผงข้าวคั่วเฮานี่แหละเนาะ บีบบักนาวใส่จักหน่อยเนาะ แซ่บ แซ่บคือกันกับอึ่งช็อตเนาะ ไป นี่ พุ้นนะ จุ่มเพิ่น ขานี่หวานหวาน ขาเห็ดปวกเนาะ แซ่บ ดอกนี้ใหญ่แฮงเด้พี่น้อง เบิ่งน่ะ โอ้ย อ้วนเป็นอ้วนเนาะ พุ้นน่ะ กินน้ำพริกก่อน หวาน ยก แซ่บ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ